สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญาณิสาทุกจิต วันนี้จะมาทำกล่องดินสอ ขั้นตอนแรกคือการออกแบบ โดยเราจะใช้ขวด 2 ใบคือ A และ B โดยที่ขวด A จะตัดอยู่ที่ 2 ตำแหน่ง และ B จะตัดแค่ตำแหน่งเดียว แล้วนำกระดาษมาใส่ ปะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไปทำกันเลย ขั้นตอนแรก เราจะแกะ product ของขวดน้ำทั้งสองออก แล้วก็เอาปากกาเมจิกมาร่างเส้นในส่วนที่จะตัดออกทั้งสองขวดเลย แล้วถ้าตัดออกก็จะได้เป็นแบบนี้เลย จากนั้นก็ใช้น้ำยาล้างจานเช็ดปากกาเมจิกออกให้หมด หากตัดเบี้ยว ก็สามารถใช้ไฟลนในการทำให้พลาสติกหดตัวเข้าที่ จากนั้นก็นำมาทดสอบ โดยการที่นำขวด B มาใส่ในขวด A แล้วก็ลองหมุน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 แบบนี้ แล้วจากนั้นก็นำเทปกาวมาติดตรงที่ตัดพลาสติกออก เพื่อไม่ให้พลาสติกบาดนิ้ว แล้วก็นำกระดาษใส่เข้าไปในขวด B แบบนี้เลย แล้วก็นำขวด B มาใส่ในขวด A เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย